อันนี้เร็ว อันนี้ มีขนม แป๊บนึง มีขนม มาสองแล้วเหรอ กินไหม กินไหม แกะแป๊บนึง
แกะให้หน่อย
แกะให้หน่อย รู้จักเปล่า รู้จักอยู่ ขออีกอันนึง กินปะเนี่ย ถ้าได้ยินเสียงรถคันนี้แล้วมาเลยนะ มาเลยนะ มาเลยนะ เอา มันกินหรือว่าเล่น อร่อยไหม อร่อย อร่อย มาท่าเรืออีกแล้ว เจอน้องอีกแล้ว อร่อยเลย ตอนนี้มีขนมติดกระเป๋าแล้ว ไปไหนก็ให้ได้ อร่อย หมดยัง เอาอีกไหม เอาอีกไหม กินเยอะไม่ดีมั้ง ไม่ดีได้ไง กินเยอะก็อร่อยอะดิ ใช่ปะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ มานั่งเฝ้ารถ มานั่งเฝ้ารถแล้ว ไปกันนะ ไปกันนะ ถ้าได้ยินเสียงรถคันนี้มาแล้วมาหาเลยนะ โอเคไหม โอเคไหม โอ๊ย น่ารักจัง โอ๊ย น่ารักจัง อุ้ย ดูดิ เรียกดิ เรียกสิ เรียกน้องดิ ไปทำงานก่อนนะ อันนั้นนะ เขาให้อีกแล้วนะ มา นี่ อันนี้ เดี๋ยวจะซื้อมาอีก บายบาย ไปจริงๆ บายบาย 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 บายบายจริงๆ